สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเรามาต่อในทวีปเอเชียนะคะ ในหัวข้อของลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนไปในเรื่องของลักษณะกายภาพของทวีปเอเชียไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาต่อในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะคะ ทวีปเอเชียค่ะมีดินแดนตั้งแต่บริเวณเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปจนถึงขั้วโลก ทำให้มีภูมิอากาศที่หลากหลายรูปแบบนะคะ นักเรียนดูหนังสือไปด้วยนะคะในหน้า สามสิบสี่ นะคะ ปัจจัยที่กำหนดลักษณะของภูมิอากาศนะคะ ก็มีอยู่หลายปัจจัยเนาะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือที่ตั้งและก็ขนาดค่ะ พื้นที่กว้างใหญ่ทำให้มีภูมิอากาศทุกรูปแบบนะคะสอง ระยะใกล้ไกลทะเลค่ะ ยิ่งใกล้ทะเลก็จะยิ่งได้รับความชุ่มชื่นจากทะเลนะคะ ได้รับอิทธิพลจากทะเลนะคะ แต่ถ้าแต่มันมีบางแห่งที่อยู่ห่างไกลจากพื้นน้ำ ก็ทำให้อิทธิพลของพื้นน้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงในทวีปได้นะคะ สาม การวางตัวของแนวเทือกเขาสูงค่ะ แนวเทือกเขาสูงเนี่ยสามารถที่จะกั้นลมจากทะเลทำให้หลังเทือกเขาเป็นเขตแห้งแล้ง สี่ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะทำให้พื้นที่นั้นมีอากาศหนาวนะคะ ห้า ลมประจำค่ะ ลมประจำที่พัดผ่านนะคะ ลมประจำตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หก กระแสน้ำในมหาสมุทรค่ะกระแสน้ำมีอยู่สองกระแสค่ะ ก็คือกระแสน้ำอุ่นคุโรชิโวนะคะ แล้วก็กระแสน้ำเย็นโอยาชิโวนะคะ กระแสน้ำทั้งสองเนี่ยไหลเลียบชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ลักษณะนะคะของทวีปของทวีปเอเชียของเรานะคะ ไปดูลักษณะแรกค่ะ ลักษณะแรกภูมิอากาศแบบร้อนชื้น หรือว่าร้อนนะคะ ภูมิอากาศร้อนแล้วก็ชื้นตลอดปีนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อก็คือ เอ เอฟ หรือ เอ เอ็ม นะคะ เอ เอฟ เอ เอ็ม นะคะ พบในหมู่เกาะและก็คาบสมุทรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นอกจากนี้ยังพบในคาบสมุทรเดกกันด้านตะวันตก และก็เกาะศรีลังกาตอนใต้นะคะ มีฝนตกชุกมากกว่า สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีค่ะ จึงทำให้พืชพันธุ์ธรรมชาติที่เป็นป่าดิบชื้น ที่มีไม้สำคัญก็ได้แก่พวกไม้ตะเคียน ไม้ยาง ไม้แดงนะคะ แล้วก็พบป่าชายเลนบริเวณชายฝั่ง มีไม้สำคัญเช่นไม้โกงกาง ไม้แสม ไม้ลำพูนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นสลับแล้งนะคะ ร้อนชื้นสลับแล้ง อ่า ลักษณะภูมิอากาศนี้นะคะ พบบริเวณคาบสมุทรอินโดจีนค่ะ แล้วก็คาบสมุทรเดกกันของประเทศอินเดียนะคะ ใช้ตัวย่อคือ เอ ดับเบิลยู นะคะ ภูมิอากาศแบบนี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ มีฝนตกชุกในช่วงที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนฤดูหนาวอากาศก็จะเย็นและก็แห้งนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมที่พัดมาจากแผ่นดินใหญ่ พืชพันธุ์ธรรมชาติในเขตนี้จะมีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าค่ะ ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้พบบริเวณที่ราบสูงเดคคานของประเทศอินเดีย ประเทศไทย ลาว กัมพูชา แล้วก็เวียดนามนะคะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทราย ร้อน แห้งแล้ง แล้วก็อบอุ่น แห้งแล้งนะคะ หรือตัวย่อก็คือ บี เอส เค นะคะ ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทรายร้อนแห้งแล้ง และก็อบอุ่นแห้งแล้ง มีทั้งในเขตร้อนและก็เขตอบอุ่นนะคะ เขตร้อนได้แก่เขตอับฝนของคาบสมุทรเดกกัน และคาบสมุทรอาหรับ เขตอบอุ่นก็ได้แก่ที่ราบสูงอิหร่านตอนกลางของคาบสมุทรอนาโตเลียในตุรกี รัสเซียตอนใต้ มองโกเลีย และจีนด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เทือกเขา อาบริเวณที่มันเป็นเขตร้อนนะคะ ก็คือเขตอับฝน เขตอับฝนหมายความว่า คือเทือกเขาสูงอะค่ะ มันกั้นอยู่ ลมมรสุมไม่สามารถที่จะพัดผ่านได้นะคะ ก็คือหรือเราจะเรียกว่าเขตเงาฝนนะคะ มันฝนจะไม่ตกค่ะ ฝนจะไม่ไปถึงตรงนั้น มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากทะเลนะคะ มีเทือกเขาขวางกั้นทิศทางลม พืชพันธุ์ธรรมชาติ ก็จะเป็นลักษณะแบบทุ่งหญ้าสั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบทะเลทรายแห้งแล้งจัดตลอดปีนะคะ ตัวย่อก็คือ บี ดับเบิลยู เอช นะคะ พบในเขตทะเลทรายทุกแห่งค่ะ ภูมิอากาศของทะเลทรายจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวัน และก็ระหว่างฤดูกาลมากนะคะ มีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สามสิบห้า องศา เซลเซียสค่ะ ในฤดูร้อน แล้วก็ สิบแปด องศาในฤดูหนาวนะคะ มีความแห้งแล้งแล้วก็มีฝนตกน้อยมาก เนื่องจากอิทธิพลของมวลความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุม รวมถึงไม่มีลมที่พัดจากทะเลเข้าสู่แผ่นดินค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาติในเขตนี้จะน้อย จะมีพวกกระบองเพชรนะคะ ไม้พุ่มต่างๆ ส่วนบริเวณโอเอซิสที่มีน้ำใต้ดินจะมีพืชจำพวกปาล์ม อินทผลัมนะคะ ภูมิอากาศแบบนี้พบในบริเวณประเทศเยเมน โอมาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ บาเรนนะคะ ซาอุดิอาระเบีย จอร์แดน ซีเรีย อิรัก อิหร่าน อัฟกานิสถาน และก็ปากีสถานค่ะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบกึ่งร้อน ฝนชุกนะคะ ฤดูหนาวไม่หนาวจัด ฤดูร้อนจะอบอุ่นถึงร้อนนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อก็คือ ซี เอฟ เอ ค่ะ พบบริเวณในหมู่เกาะญี่ปุ่นตอนใต้ คาบสมุทรเกาหลีในเขตเกาหลีใต้ จีนด้านตะวันออกและก็ด้านใต้ เวียดนามตอนเหนือ และปากีสถานด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้จะมีความชื้นในอากาศสูงค่ะ ช่วงฤดูร้อน เนื่องจากอิทธิพลของลมพายุที่พัดเข้าสู่แผ่นดินทางด้านทิศตะวันออก ในฤดูหนาวก็มีอากาศหนาวจัดนะคะ พบไม้ที่สำคัญก็ได้แก่พวกสน โอ๊กนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ค่อนข้างชื้นในฤดูหนาว แล้วก็แล้งและอบอุ่นถึงร้อนในฤดูร้อนค่ะ ใช้ตัวอักษรย่อคือ ซี เอส เอ กับ ซี เอส บี นะคะ พบบริเวณตะวันตกเฉียงใต้แถบชายฝั่งตุรกี เกาะไซปรัส เลบานอน ซีเรีย อิสราเอล แล้วก็อิรักตอนเหนือนะคะ จะมีอากาศค่อนข้างที่จะแห้งแล้งในฤดูร้อนนะคะ มีฝนตกในฤดูหนาวนะคะ แล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่เป็นพืชที่มีเปลือกหนา ใบเล็ก ผิวมัน มีสีเขียวตลอดปี เช่น โอ๊ก ซีดา นะคะ พบมากในบริเวณที่มีชายฝั่งติดต่อกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เช่นประเทศอิสราเอล ซีเรีย ตุรกี ไซปรัส และก็ตอนเหนือของอิรัก อิหร่าน ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบอบอุ่น ฝนตกมาก ไม่หนาวจัดในฤดูหนาว แล้วก็อบอุ่นในฤดูร้อนนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อว่า ซี เอฟ บี หรือ ซี เอฟ ซี นะคะ ซี เอฟ บี หรือ ซี เอฟ ซี จะพบบริเวณเทือกเขาสูงค่ะ กลางเกาะในตอนกลางของเกาะบอสเนียวนะคะ เกาะบอสเนียวเนี่ยมีเกาะเป็นเกาะที่ขนาดใหญ่ค่ะ เป็นอันดับสามของโลก รองจากเกาะกรีนแลนด์ แล้วก็เกาะนิวกินีนะคะ เทือกเขาสูงตอนกลางของเกาะนิวกินีเนี่ย แล้วก็ด้านตะวันตกของเขตอินโดนีเซียนะคะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบภาคพื้นทวีป ฝนตกมาก อบอุ่นในฤดูร้อนและหนาวเย็นในฤดูหนาว พบบริเวณคาบสมุทรเกาหลีตอนบนค่ะ จีนด้านตะวันออกเฉียงเหนือ และก็แนวแคบๆด้านตะวันตกเฉียงเหนือของชุมเขาปามีนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อว่า ดี ดับเบิลยู เอ นะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิอากาศแบบภาคพื้นทวีปฝนตกมาก หนาวเย็นในฤดูร้อน ฝนตกมากนะคะ เย็นในฤดูร้อน แล้วก็หนาวเย็นในฤดูหนาวค่ะ ใช้ตัวอักษรย่อคือ ดี เอฟ บี นะคะ ดี เอฟ บี ลักษณะนี้นะคะจะพบบริเวณเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น จีนด้านตะวันออกเฉียงเหนือกับรัสเซีย รัสเซียด้านตะวันออกเฉียงใต้ และบริเวณรัสเซียด้านตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลก ฝนตกมาก ฤดูร้อนสั้น และฤดูหนาวจัดในฤดูหนาว หรือภูมิอากาศแบบไทก้านะคะ ก็ใช้ตัวอักษรย่อคือ ดี เอฟ ซี ค่ะ พบในรัสเซียตอนใต้และตอนเหนือของเส้น Arctic Circle นะคะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศแบบขั้วโลก อากาศหนาวจัด หรือภูมิอากาศแบบทุนดรานะคะ พบในบริเวณตอนเหนือของรัสเซีย ในเกาะมหาสมุทรอาร์กติกไปตลอดขั้วโลกเหนือ และก็บริเวณหลังคาโลกนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อคือ อี ที นะคะ มีภูมิอากาศหนาวเย็นตลอดปีค่ะ มีช่วงฤดูร้อนสั้นๆ ทำให้พืชจำพวกมอส ไลเคนเจริญเติบโตได้นะคะ พบบริเวณตอนเหนือของสหพันธรัฐรัสเซียค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนไปดูแผนที่การจำแนกเขตภูมิอากาศในทวีปเอเชียนะคะ สัญลักษณ์ค่ะ หรือตัวย่อจะปรากฏอยู่ในแผนที่นะคะ ว่ามีลักษณะภูมิอากาศแบบไหนนะคะ ถ้านักเรียนดูในสไลด์มันไม่ชัดเจนนักเรียนดูในหนังสือได้นะคะ ดูในหนังสือ ดูประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยมีลักษณะภูมิอากาศแบบไหนคะ ตัวอักษรย่อแบบไหน ให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพแผนที่การจำแนกภูมิอากาศในทวีปเอเชียนี้นะคะ แล้วไปตอบคำถามใต้คลิปนี้ให้คุณครูนะคะ ว่าประเทศไทยมีลักษณะภูมิอากาศแบบใดนะคะ คำถามนะคะมีอยู่ว่าลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบใดนะคะ ให้นักเรียนไปตอบคำถามใต้คลิปนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะเด่นของภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะคะ เด่นเลยก็คือความร้อนและก็ความเย็นจัดค่ะ ใจกลางทวีปทะเลทรายเนี่ยฤดูร้อนสูญเสีย ชีวิตคนมากนะคะ ฤดูหนาวความเย็นจากเขตไซบีเรียแผ่ลงไปทางใต้ทำให้แถบละติจูดกลางและก็ต่ำเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นนะคะ มีลักษณะเย็นจัดแล้วก็ร้อนจัด ค่ะ แล้วก็มีลมมรสุมค่ะนำความร้อนชื้นและก็ความหนาวเย็นไปสู่ประเทศต่างๆ ฤดูหนาวลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ฤดูร้อนก็เกิดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะพัดจากทะเลเข้าสู่แผ่นดินค่ะ แล้วก็ มีลมพายุค่ะ มหาสมุทรแปซิฟิกกำเนิดพายุไต้ฝุ่น มหาสมุทรอินเดียกำเนิดพายุไซโคลนนะคะ ไปดูค่ะ แผนที่อุณหภูมิฤดูร้อนนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมของทวีปเอเชียนะคะ คือข้างบนนะคะ สองรูปข้างบน สีเหลืองกับสีเขียวนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สามสิบสอง องศา ในความกดอากาศนะคะ ความกดอากาศต่ำก็จะอยู่ในบริเวณตอนตอนกลางลงมาตอนใต้เนาะ ต่ำสุดก็ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิบาร์นะคะ แล้วก็มีทิศทางของลมค่ะ ที่มันพัดผ่าน อันนี้คือ อ่า ฤดูร้อนนะคะ สามสิบสอง องศาเนี่ย ประเทศไทยถึงไหม ประเทศไทยอยู่ในอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบสอง องศาไหมคะ อยู่นะคะ อยู่ โอ้ย บางทีนี่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า อย่างนี้เลย ก็ ก็มีเนาะ ต่อไปค่ะ แผนที่อุณหภูมิในฤดูหนาวค่ะ ในเดือนมกราคมของทวีปเอเชียนะคะ ฤดูหนาว หนาวสุดนะคะ ลบสามสิบสอง องศาค่ะ สีฟ้า ลบสามสิบสอง องศา สีฟ้าอยู่ในบริเวณไหนคะ บริเวณขั้วโลกนะคะ ทางตอนเหนือเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ นะคะ ประมาณเลขตัวเดียวก็มีประมาณ แปด เนาะ ประมาณ แปด นะคะ ต่ำกว่า แปด ก็มีนะคะ เป็นบาง เป็นบางครั้งนะคะ นักเรียนเห็นประเทศไทยไหมคะ โลกข้างล่าง อ่า ต่อไปด้านขวามือค่ะ เป็นความกดอากาศนะคะ ความกดอากาศจะเกิดขึ้นสูงในบริเวณตอนกลางนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสามสิบสอง นะคะ มิลลิบาร์ นะคะ ความกดอากาศค่อนข้างจะสูงนะคะ ประเทศไทย ไม่ได้อยู่ในความกดอากาศสูงเท่าไหร่นักเนาะ ประมาณ หนึ่งพันสิบหก มิลลิบาร์นะคะ แล้วก็มีทิศทางของลมค่ะ ทิศทางของลม ต่อไปค่ะ ไปดูนะคะ แผนที่ลมพายุของทวีปเอเชียค่ะ อันนี้เป็นลมพายุที่พัดพัดเข้าสู่ทวีปเอเชียนะคะ พายุไซโคลนลูกศรสีแดงนะคะ อาจจะมีพัดผ่านประเทศไทยบ้างทางแถบภาคใต้เนาะ พัดจากอ่าวไทยนะคะ ทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็พายุไต้ฝุ่นค่ะ พายุไต้ฝุ่นก็มีโอกาสเข้าสู่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวลูกศรสีเขียวนะคะ ส่วนพายุหิมะเนี่ยประเทศไทยไม่มีเนาะ ไม่ถึงนะคะ พายุหิมะ ต่อไปค่ะ แผนที่ลมมรสุมในทวีปเอเชียค่ะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมมรสุมฤดูหนาวนะคะ จะพัดผ่านประเทศไทย พัดมาจากทางตอนตอนบนนะคะของทวีปค่ะ พัดผ่านมาทางจีนนะคะ รัสเซียอะไรแถวเนี้ยนะคะ มาจนถึงประเทศไทย จะทำให้ประเทศไทยในภาคเหนือ นักเรียนดูดูลูกศรสีม่วงนะคะ ภาคเหนือกับภาคตะวันออกนะคะ ที่มีลักษณะภูมิอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ ก็คือเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็คือลมฤดูหนาวค่ะ ต่อไปตัวตัวลูกศรสีแดงนะคะ เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เป็นลมมรสุมฤดูร้อน จะพัดเข้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นหลักนะคะ เป็นส่วนใหญ่ จะทำให้ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีฤดูหนาว ไม่มีฤดูหนาวเลยค่ะ ก็คือมีแต่ฤดูฝนกับฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ พัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยทางตอนเหนือบ้างไหม อาจจะมีประปรายมาบ้าง แต่ไม่เยอะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการเรียนในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียเนาะ นักเรียนอย่าลืมไปตอบคำถามให้ครูที่ใต้ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ โดยคำถามครูขอทวนคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะ ครูขอถามว่าลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบใดนะคะ ไปตอบคำถามด้วย ครูจะเช็คชื่อนะคะ จากการตอบคำถามนะคะสำหรับการเรียนวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากอีกฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าฝากแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ ในหน้า สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า นะคะทำแบบฝึกหัดในหน้า สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ